กราบขออโหสิกรรม ผู้ประกาศข่าวชื่อดัง โกนผมบวชชี เรียกได้ว่าเป็นนักข่าวชื่อดังที่หลายคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับแอม สโรชา พรอุดมศักดิ์ นักข่าวชื่อดังที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสาร และเห็นหน้าเห็นตากันทางหน้าจอทีวีมานานค่ะซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะคะ แอม สโรชา ก็ได้โพสต์ภาพตัวเองเข้าไปกราบสนธิลิ้มทองกุล ผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ผู้จัดการ พร้อมข้อความว่า เช้านี้ได้มากราบขอขมา กราบขออโหสิกรรม นาย หรือคุณสนธิลิ้มทองกุล ที่บ้านพระอาทิตย์ค่ะ ก่อนที่จะบวชชีที่เสถียรธรรมสถาน ในเช้าวันที่ 8 ตุลาคมนี้ค่ะแอมขอใช้โอกาสนี้กราบขอขมา กราบขออโหสิกรรมทุกๆท่าน หากแอมได้ล่วงเกินท่านด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ทั้งต่อหน้าหรือลับหลัง โดยตระหนักก็ดีหรือไม่ตระหนักก็ดี ทั้งภพนี้และภพก่อน ขอให้ทุกท่านได้อโหสิกรรมให้แอมด้วยเถิดล่าสุดนะคะ ทางด้าน Facebook ของเธอ ก็ได้มีการโพสต์ภาพขณะที่กำลังปลงผม เพื่อเข้าพิธีบวชชีค่ะ พร้อมกับระบุข้อความว่า บวชเรียบร้อยแล้วสำหรับคุณแอมสโรชา โดยมีชื่อทางธรรมว่า ยาดาภาพุทธสาวิกา แปลว่าผู้มีปัญญาใช้เครื่องนำออกจากทุกข์ซึ่งงานนี้ก็ดักดราม่าไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ หากมีคนติงว่าบวชชีแล้วเล่นโซเชียลได้ยังไง โดยเขียนท้ายประโยคว่า เขียนโดยแอดมินของเพจค่ะ ทางทีมงานก็ขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ